พูดถึงแบรนด์ KITH กันสักหน่อย พาเพื่อนๆไปรู้จักแบรนด์ KITH แบรนด์แฟชั่นของอดีตพนักงานขายสนีกเกอร์สู่แบรนด์ streetwear ระดับโลกที่จับมือกับน้องลิซ่าล่าสุด เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาหลายคนก็คงจะเห็นแบรนด์ KITH ที่ปล่อยคลิปแฟชั่นวิดีโอที่มีน้องลิซ่ากับเสื้อผ้าผู้หญิงคอลเลคชันฤดูร้อน ประจำปี 2024 ร่วมกับเจ้าของแบรนด์อย่างคุณรอนนี่ฟีขออนุญาตนำข้อมูลจากลงทุนเกิร์ลพาทุกคนมารู้จักแบรนด์ KITH แบรนด์แฟชั่นที่มีต้นกำเนิดมาจากอดีตพนักงานขายสนีกเกอร์ในนิวยอร์กจนปัจจุบันกลายมาเป็นดีไซเนอร์มือทองที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยแบรนด์ KITH มีเรื่องราวน่าสนใจอย่างไร เริ่มจากประวัติของคุณรอนนี่นะคะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์แบบคร่าวๆ คุณฟิกเป็นชาวนิวยอร์กเกิดในคริสตศักราช 1982 ซึ่งประสบการณ์ทำงานสายแฟชั่นของเขา เริ่มต้นในวัยเพียง 12 ปี หรือว่าราวๆกลางทศวรรษ 1990 โดยเริ่มทำงานเป็นพนักงานสต็อกสินค้าในร้านขายรองเท้า ต่อมาคุณฟิกก็ค่อยๆไต่เต้ากลายเป็นพนักงานขายประจำผู้ช่วยผู้จัดการไปจนถึงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อรองเท้าสนีกเกอร์แบรนด์ ASICS จนกระทั่งปีคริสตศักราช 2006 เขาก็ได้รับโอกาสจากการติดต่อของแบรนด์ ASICS ให้ออกแบบรองเท้าค่ะ ซึ่งคุณฟริกได้เลือกนำรองเท้ารุ่น ASICS Gel-Lyte 3 มาดีไซน์ใหม่ให้มีคู่สีสันสดใสและก็นำไปวางจำหน่ายในปีถัดไป ซึ่งรองเท้าคู่ดังกล่าวก็ได้อยู่บนหน้าปกนิตยสาร Wall Street Journal ทำให้ขายหมดภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจากการร่วมดีไซน์สนีกเกอร์ในครั้งนั้นก็ทำให้คุณฟิกสนใจและก็เข้าสู่วงการดีไซเนอร์เต็มตัวนั่นเองค่ะ และก็ทำให้แบรนด์ KITH ถือกำเนิดในปีคริสตศักราช 2011 นั่นเอง โดย KITH นะคะเป็นร้าน multi-store ที่มีสินค้าสนีกเกอร์แบรนด์ดังหลายแบรนด์เลยนะที่คุณฟิกคัดมาวางขายนั่นเองเพื่อนๆมีหลายแบรนด์อาทิไม่ว่าจะเป็น Adidas Puma New Balance เป็นต้นค่ะ อีกทั้งยังมีสนีกเกอร์และก็เสื้อผ้าคอลเลคชันที่คุณฟิกร่วมออกแบบวางขายในร้านด้วยนะคะ ต้องบอกว่าความสำเร็จของคุณฟิกไม่ได้มีแค่เพียงในวงการแฟชั่นเท่านั้น เพราะว่าในปีคริสตศักราช 2015 นับตั้งแต่เมื่อกี้ก่อตั้งแบรนด์ KITH ไป 2011 ใช่ไหมคะ ประมาณ 4 ปีถัดมาค่ะ คุณฟิกเขาได้ตัดสินใจเปิด Kid Treats ร้านซีเรียลและก็ไอศครีมบาร์ค่ะ ที่เกิดจากความชื่นชอบในวัยเด็กนั่นเองนะคะ โดยสาขาแรกก่อตั้งในย่านบรุกลิน และก็มีการตกแต่งร้านด้วยสนีกเกอร์ Air Jordan 2 หลังจากนั้นคุณฟลิกยังขยายธุรกิจ Saddles เป็นร้านอาหารมื้อสายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในเมือง ขณะเดียวกันคุณฟลิกก็ได้ขยายธุรกิจไปพร้อมๆ กับการออกคอลเลคชัน KITH ร่วมกับแบรนด์อื่นๆนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Adidas Nike Levi's Versace Tommy Hilfiger และไม่เพียงแค่การทำคอลเลคชันกับแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นเท่านั้นนะคะ แต่ว่า KITH ก็ได้ไปร่วมกับดีไซน์กับแบรนด์ดังๆ อื่นๆ ในหลากหลายวงการ เช่น Coca-Cola หรือว่า BMW ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่มีฐานใหญ่สัญชาติเยอรมัน หรือว่าจะเป็น Bose ซึ่งจนปัจจุบันทำให้แบรนด์ KITH ได้ขยายสินค้าของแบรนด์เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์สำหรับผู้ชายผู้หญิงและก็เด็ก โดยมีสาขาทั้งหมด 16 สาขาทั่วโลก ร้าน Kid Treats 13 สาขา และก็ร้าน Saddles อีก 3 สาขานะคะ โดยร้านทั้งหมดกระจายอยู่ในสหรัฐและก็ต่างประเทศ โอ้โห อ่านมาถึงตรงนี้ค่ะก็จะได้เห็นว่าความสำเร็จของคุณฟิกหรือว่าคุณรอนนี่ที่เรารู้จักกันนะคะ และก็แบรนด์ KITH ไม่ได้ใช้เวลาระยะสั้นเพียงเพื่อเป็นที่น่าจดจำนะเพื่อนๆ แต่เป็นการสั่งสมประสบการณ์และก็ความหลงใหลในการออกแบบมา ตั้งแต่สนีกเกอร์เป็นพนักงานประจำและก็สามารถต่อยอดไปยังสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆพร้อมกับร่วมมือกับแบรนด์ที่หลากหลายมากๆ ระหว่างทางจนเป็นเวลาร่วม 20 กว่าปีสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนสามารถจดจำแบรนด์ KITH แฟชั่นแนว street ที่เมื่อร่วมมือกับแบรนด์หรือว่าศิลปินคนไหนๆก็กลายเป็นกระแสแทบทุกครั้ง และล่าสุดกับการร่วมมือกับน้องลิซ่านะคะ ดังนั้นที่บอกว่ามันไม่ใช่แบรนด์เล็กไงแม่ ใครๆก็อยากได้และเอาดีๆสำหรับงานครั้งนี้นะคะแอนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากลงทุนเกิร์ลโอ้ได้ฟังแล้วเพื่อนๆเขาครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจของคุณฟีเป็นร้านเกี่ยวกับซีเรียลนะคะ และก็บาร์ไอศครีมประมาณนั้น ซึ่งก็เหมือนว่าเป็นการสานฝันวัยเด็กนั่นเองค่ะทำธุรกิจเยอะมากนะเพื่อนๆและก็ล่าสุดนี้นะคะเพิ่งร่วมมือและก็collab กับนาฬิกา TAG Heuer เก่งมากๆเลย และหลังจากที่มีการปล่อยคลิปอะไรของน้องลิซ่ามีการโปรโมทนะคะนี่ยังไม่วางขายนะคะ แต่ว่าคิดแคมเปญที่ออกมาคือมีสื่อมากมาย และก็มีสื่อใหม่ๆนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ออกมาเล่นข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าและก็แบรนด์ KITH มากๆแอก็คาดว่าครั้งนี้น่าจะสร้างผลงานให้กับคุณรอนนี่ได้อีกครั้งนะคะสำหรับการร่วมงานกับน้องลิซ่าขอให้แบรนด์ปังๆดังๆ ดังนั้นเพื่อนๆได้ฟังที่แอคกล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็จงภาคภูมิใจได้เลยว่านี่คือผลงานชิ้นใหญ่และก็เป็นการร่วมงานกันครั้งใหญ่กับแบรนด์ใหญ่นะคะ เขาทำงานกันมืออาชีพจริงๆ ยินดีกับน้องลิซ่ามากๆ ขอให้ยอดขายปังๆ เขาจะวางขายพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ช็อปและก็ตามเว็บไซต์พร้อมทั้งแอปของ KITH ในวันศุกร์ที่ 31 เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาอเมริกา ซึ่งตรงกับประเทศไทยก็คือตอน 4 ทุ่มบ้านเราเพื่อนๆ อยากจะ support น้องลิซ่าทำได้หลายทางค่ะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะชื่นชอบและก็จะซื้อตามไหมอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเชียร์ hype น้องลิซ่าได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแอดจะนำเรื่องราวมาหวีดเรื่อยๆนะ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ KITH มาฝาก
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead.